งานที่ 12 นะคะ จากโจทย์เนาะ secondary growth อันแรกเลย cambium cambium ก็คือจุดนี้ ส่วนที่ 2 ที่เขาถามก็คือไซเลม 1 2 3 4 ใช่ไหมคะไซเลม ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นไซเลม 2 นี่ก็เป็นไซเลม 1ทีนี้ส่วนนี้เห็นไม่ชัดเจน อาจจะนับหรือไม่นับก็ได้นะคะ ไม่ถูกไม่ผิดนะคะ บางคนก็นับว่าให้ด้านในสุดเป็นไซเลมปีที่ 1ส่วนนี้ก็คือปีที่ 2 อันนี้ก็คือปีที่ 3 แบบนี้ก็ได้นะคะ โฟเอม ต่อไปเนาะ เป็น โฟเอม โฟเอม ถ้าเป็นส่วนนี้ก็จะเป็น โฟเอ็ม ปีที่ 2 และส่วนนี้ก็คือจะเป็น โฟเอ็ม ปีที่ 1 ค่ะ เสร็จละ แคมเบียม ไซเลม โฟเอ็ม แก่นไม้ แก่นไม้ไม่มีนะคะ จะเขียนหรือบอกหรือไม่เขียนก็ได้นะคะถ้าเขียนก็อาจจะได้คะแนนเพิ่ม กระพี้ไม้ กระพี้ไม้ก็คือถ้าเกิดจะให้ดีนะคะ นักเรียนก็ทำเป็นแบบนี้โยงมาแบบนี้นะคะ มันก็จะชัดเจนกว่าการที่แบบระบายสีเนาะ จะได้ไม่ไปบังวงอื่นๆ กระพี้ไม้เสร็จแล้ว วงปีนะคะ วงปีนักเรียนเขียนตรงไซเลมก็ได้นะคะ อันนี้คือวงปีที่ 1 วงปีที่ 2 แล้วก็วงปีที่ 3 นะคะ พิษ พิษ จะโยงหรือว่าจะเขียนด้านในก็ได้นะคะ พิษ วงไหนแห้งแล้งที่สุดนะ โอเค จากในรูป วงที่แห้งแล้งที่สุดน่าจะเป็นวงที่ 1 นะคะ
แต่ถ้าถามว่าวงไหนที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดนี่ตอบวงไหนดี วง 1 เท่านี้ วง 2 เท่านี้ วง 3 เท่านี้นะ วงที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดก็คือจะเป็นวงที่ 2 เนาะ
มาดูตัวอย่างการนับวงปีแบบตามรูปอื่นๆนะคะ อย่างเช่นรูปนี้นะคะ วงปีก็จะมี 1 วงสีน้ำตาลนะคะ รูปนี้วงปีก็จะนับเป็น 3 วงค่ะ รูปนี้วงปีนับได้ 4 วงนะคะ ส่วนรูปนี้วงปีนับได้เยอะมากเลย จะพบว่ามีสีน้ำตาลเข้มนั่นก็คือมีแก่นไม้ ส่วนสีน้ำตาลอ่อนที่อยู่รอบแก่นไม้ก็คือจะเป็นกระพี้ไม้หรือว่าไซเลมที่สามารถลำเลียงน้ำได้ค่ะ ด้านขอบนะคะ สีน้ำตาลเข้ม แต่ว่าไม่เข้มเท่ากับแก่นไม้นะคะ นั่นก็คือ โฟลเอม ค่ะ แต่ในบางภาพนะคะ หรือพืชบางชนิด โฟลเอม จะมีสีเข้มมากกว่าแก่นไม้ การศึกษาไซเลมสามารถวิเคราะห์แร่ธาตุ ปริมาณมลพิษในอากาศในปีนั้นๆ สามารถทำการศึกษาพืชที่มีอายุหลายพันปี อย่างเช่นในรูปนี้นะคะ เป็นพืชที่มีวงปี 4,789 วงค่ะ ทำให้ทราบว่าในอดีตเมื่อ 4,000 3,000 ปีก่อนนั้นคะ โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร โดยตรวจหาจากวงปีของต้นไม้ค่ะ นี่เป็นรูปที่ชอบออกข้อสอบนะคะนักเรียนจะต้องไปนับวงปีให้ได้นะคะ แล้วก็บอกให้ได้ว่าตัวไหนคือไซเลมโฟลเอม อันไหนคือปีที่ 1 2 3 นะคะ ไล่มาให้ได้ค่ะ แบ่งแคมเบียมได้นี่จะดีมากเลยนะคะ และอย่าลืมแก่นไม้กับกระพี้ไม้นะคะ